เห็ดระโงกขาวค่ะ โอ้ หน่วยใหญ่ค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพอกันกับเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้เย็นพาพี่น้องมาทางเพชรบุรีค่ะ ป่าตำรวจนะคะ พาพี่น้องมาหาไต่เห็ดค่ะพี่น้อง ป่าตำรวจทางยางคู่นะคะ นี่ สองดอกเขาก็พอแล้วนะคะ สองดอกแรก กำลังขึ้นเลยค่ะพี่น้องงามงาม เดี๋ยวเราไปลุ้นและติดตามนะคะ ว่าวันนี้เราสิได้หลายปันไดนะคะ เห็ดระโงกขาวค่ะ ดอกนี้หอยกำลังกินเลยค่ะ กินไปได้ครึ่งหนึ่งหรอ สองตัวค่ะ แบ่งเลย เอาไว้ก็ค่ะ มันหายากค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้ พ่อยแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง แต่ดอกไม่ใหญ่ค่ะ คลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปใหม่ของวันที่ สิบ เอ่อ สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พ่อยแล้วค่ะ มันห่างนี่พี่น้องเพราะว่าคนหลาย อันนี้เห็ดระโงกดำค่ะพี่น้อง หรือว่าเห็ดขี้ไก่เดียนนะคะ ตระกูลเดียวกัน แต่ว่าเห็ดระโงกจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ แซ่บคือกันค่ะ ไข่เห็ดระโงกค่ะ อืม กำลังจอเลย อืม เห็ดระโงกขาวค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง ก็ยังเห็ดปั่นเขากี้เลย เห็ดระโงกขาวค่ะ เห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกขาว พ่อบ้านละดอกค่ะพี่น้อง ย่างไก่อยู่ดิค่ะ จังพอดอกหนึ่ง เห็ดระโงก ไอ้ขาวค่ะ เห็ดผึ้งกาแฟค่ะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งลิ้นหมานะคะพี่น้อง มันก็สิขม ขมก็เห็ดผึ้งขม นี่ค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ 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 ชั่วโมงละดอกค่ะพี่น้อง ย่างคักย่างเนี่ยสวยจีพอแต่ละดอก ไข่เห็ดระโงกค่ะ อึ๊บ ไข่เห็ดระโงกขาวนะคะ พี่น้องถามมาคือหูว่าไข่เห็ดระโงกขาว นี่ค่ะ มันอยู่ใกล้ใกล้กัน นี่ เห็ดระโงกขาวค่ะ โอ้ หน่วยใหญ่ค่ะ ได้ป่นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ห่างคักห่างแน่ค่ะพี่น้อง ย่างจนน้ำหนักลดเป็น กิโลแล้วค่ะเนี่ย ย่างคักย่างเนี่ย นี่ก็เป็นผลงานของเขามื้อนี้นะคะ พี่น้องเย็นย่าง ไปสองชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่ทันพออีกเลย ตั้งแต่ดอกสุดท้ายที่กิมให้พี่น้องเบิ่งดอกเนี่ย ยังไม่เจออีกเลยค่ะยังก็จะกลับบ้านแล้ว คือมันวายเหรอบุค่ะคันว่ามันวายมันก็ยังเป็นตูมตูมอยู่แหมแต่ว่ายังบ่มื้อนี้บ่พอไข่หลายพอพอไข่สองไข่เองค่ะ มีแต่ใส่นี่แต่ว่าย่างย่างคักย่างเนี่ย ย่างจนขาสิลากค่ะพี่น้อง นี่ล่ะบางคนเพิ่นมาย่างเขามาหาอยู่แถวป่าย่างไปคราวเดียวก็โอ้ยบ่มีเห็ดตัว แนวใดบุค่ะเพิ่นก็จม จมบ่พอเพิ่นก็ด่าด่าบ่พอเพิ่นก็ป่วยจังซี้มาค่ะ นี่ก็เลยบ่ค่อยไอ้นี่ปานใดก็เลยบอกแค่ว่า อ่าพิกัดเพชรบุรีแถวนี่สิบอกเป็นอำเภอจั่งซี้ค่ะอำเภอเขาย้อยท่ายางยางคู่อย่างเงี้ยค่ะป่าแถวป่าตำรวจเนี่ยมันขึ้นก็ให้พี่น้องไปเช็คเบิ่งป่าที่เคยไปเพราะว่าบางคนนะคะเพิ่นทักเข้ามาเพิ่นไปดูเพิ่นเก่งกว่าเย็นเย็นบ่ได้ฮู้จักป่าหมดไหมค่ะพี่น้องเย็นฮู้จักแค่สองสามป่าเฮงก็อยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ มีป่าเพชรบุรีราชบุรีฮู้จักแค่สองสามป่าบางคนเพิ่นฮู้จักฮอดเขาลูกช้างเขามดแดง ทางแก่งกระจานไปพุ่นไหมคะเขาก็ทิ้งยินยังบ่ฮู้จักเลย มันก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่ายังบ่ฮู้จักยินบ่กล้าไป ยินยานยินเอ่อ หลงป่าหลงดงนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยินนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ